รถ hyundai H1 อัปเกรดจอ Android และกล้องรอบคันนะครับผมมีจอเพดานเดิมนะฮะของ Hyundai มานะครับซึ่งเป็นพอร์ต Input HDMI นะครับจอตัวนี้ก็เป็น Output ที่เป็น HDMI นะฮะเวลาที่มาเข้าที่จอเพดานเดิมของรถเนี่ยชัดมากนะครับคันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งจอ Android นะครับแรม 12 ROM 256 พร้อมกล้องรอบคันนะครับนี่กล้องรอบคันแบบ 3D นะครับกล้อง 4 ตัวบันทึกได้รอบทิศทางเลยดูได้ทั้งมุมแบบ 2D มุม 2D หน้าหลังซ้ายขวานะฮะภาพชัดมากนะครับเป็น Full HD นะครับผมนี่แล้วก็จะมีในส่วนของตัว กล้องนะฮะที่เราสามารถมองมุมมองแบบ 3D ได้นะครับผมจะเป็นในส่วนของรูปรถ hyundai H1 แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ แล้วลองขับให้ดูด้วยแบบนี้นะครับ นี่นะครับภาพคมชัดมากนะครับและยังบันทึกอีกด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวจอนะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปสุดณเวลานี้เลยกับแรม 12 ROM 256 CPU 2.7 ชิป UIS 7870 นะครับผมอยากได้อะไรลูกค้าเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับจาก Google Play Store นะฮะนี่มีหลากหลายแอปให้เลือกดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของแอป YouTube นะครับภาพเนี่ยผมบอกว่าแจ่มจริงๆ การประมวลผลคมชัดแบบ 2K นะฮะลิงก์ control พวงมาลัยเดิมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมก็หากใครนะฮะที่ใช้รถ hyundai H1 นะครับอยากเข้ามาอัปเกรดจอนะครับแล้วก็กล้องรอบคัน ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ร้าน JSPRO ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผม